คริสติน่า วิงเคลอภรรยาของพระเอกหนุ่มมาดเข้ม เอส กันตพงศ์เผยข่าวดี สามีออกจาก ICU แล้ว หลังรักษาตัวนานหลายสัปดาห์ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับวันนี้วันที่ 27 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 66 เมื่อล่าสุด คริสติน่า วิงเคลอภรรยาชาวเยอรมันของ พระเอกมาดเข้ม ชื่อดังอย่าง เอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามี ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเผยว่าตอนนี้หนุ่ม เอส ได้ออกมาจาก ICU เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังนอนรักษาตัวจากเหตุการณ์วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์มาเป็นเวลานานหลายสัปดาห์ โดยคริสติน่าได้โพสต์ภาพในขณะที่ลูกสาวกำลังจับมือ ให้กำลังใจคุณพ่ออยู่บนเตียง พร้อมระบุข้อความว่า "Happy to be sitting with Papa in his new room. We finally can announce that S is moved out of the ICU into a normal room as he is now stable enough." เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของ S ในตอนนี้ สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะ นับว่าเป็นข่าวดีมากจริง ๆ นะคะสำหรับข่าวนี้ อีจันบันเทิง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของหนุ่ม S และขอเป็นกำลังใจให้หนุ่ม S ในการรักษาตัวด้วยนะคะ ขอให้กลับมาแข็งแรงในเร็ววันค่ะ